สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็อยู่กับหนังสือ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น หนังสือเขียนโดยคุณ James Clear นะครับ โดยในวันนี้เราก็จะมาต่อเนื้อหาจากคลิปที่แล้วกันนะครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องกฎสี่ข้อแห่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยในวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่กฎข้อแรก กฎข้อที่หนึ่งกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังเนื้อหาจากหนังสือ Atomic Habits กันได้เลยครับ กฎข้อที่หนึ่ง ทำให้เห็นชัดเจน การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต้องเริ่มจากการมีสติรู้ตัวเสมอ ครั้งหนึ่งนักจิตวิทยาชื่อแกรี่คลายเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งไปร่วมงานเลี้ยงวันรวมญาติของครอบครัว โดยเธอทำงานเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์กู้ชีพมาหลายปี เมื่อมาถึงงานเลี้ยง เธอมองพ่อสามีแล้วรู้สึกเป็นห่วงอย่างจริงจัง หนูไม่ชอบที่พ่อดูเป็นแบบนี้เลยค่ะ เธอพูดกับพ่อสามีซึ่งขณะนั้นรู้สึกสบายดีอย่างยิ่ง และเขาได้ตอบปนอารมณ์ขันว่า อืม พ่อก็ไม่ชอบที่หนูดูเป็นแบบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เธอยืนยัน พ่อต้องไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เขาถูกนำเข้าห้องผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิต หลังจากผลการตรวจพบการอุดตันของเส้นเลือดใหญ่ และมีภาวะความเสี่ยงสูงที่หัวใจจะวาย หากไม่ใช่เพราะสัญญาณของลูกสะใภ้ เขาคงตายไปแล้ว เจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์กู้ชีพคนนี้มองเห็นอะไร เธอคาดการณ์ภาวะหัวใจเฉียบพลันที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเส้นเลือดใหญ่มีการอุดตัน ร่างกายจะส่งเลือดไปยังอวัยวะหลักที่สำคัญก่อน และไม่ส่งเลือดไปยังอวัยวะที่อยู่รอบนอกออกไปใกล้ๆผิวหนัง ผลที่เกิดขึ้นคือร่างกายเปลี่ยนรูปแบบการส่งเลือดไปเลี้ยงที่ผิวหนังบริเวณใบหน้า หลังจากการทำงานมาหลายปีกับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว เธอไม่รู้ตัวหรอกว่าเธอได้พัฒนาความสามารถในการรับรู้ภาวะนี้ได้ด้วยสายตา เธออธิบายไม่ได้ว่าเธอสังเกตเห็นอะไรจากสีหน้าของพ่อสามี แต่เธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เรื่องราวที่คล้ายคลึงกันนี้เกิดขึ้นในแวดวงอื่นๆเช่นกัน เช่น การวิเคราะห์ทางทหารที่สามารถระบุได้ว่าสัญญาณบนจอเรดาร์เป็นขีปนาวุธของข้าศึก หรือเป็นเครื่องบินของกองทัพตนเอง แม้จะขับเคลื่อนด้วยความเร็วเท่ากัน บินด้วยความสูงระดับเดียวกัน และดูเหมือนกันเป๊ะบนหน้าจอเรดาร์ในทุกๆมิติ ในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซีย นาวาตรีไมเคิลไรลีย์ รักษาเรือรบใหญ่ทั้งลำไว้ได้ เมื่อเขาบัญชาการให้ยิงขีปนาวุธของข้าศึก ทั้งๆที่บนจอเรดาร์ดูเหมือนกับว่าเป็นเครื่องบินรบของกองทัพฝ่ายตนเองอย่างชัดเจน เขาตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง โดยที่ผู้บังคับบัญชาของเขาเองก็อธิบายไม่ได้ว่าเขาทำได้อย่างไร เป็นที่รู้กันว่าเจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์ต่างรู้ถึงความแตกต่างระหว่างงานศิลปะของจริงกับของปลอมที่ทำเลียนแบบขึ้นมาอย่างมืออาชีพ แม้พวกเขาลงรายละเอียดไม่ได้ว่าจุดไหนที่แยกแยะของจริงออกจากของปลอม หรือแม้กระทั่งรังสีแพทย์ที่มากประสบการณ์ สามารถดูภาพสแกนสมองได้ด้วยสายตา และคาดการณ์บริเวณที่จะเกิดหลอดเลือดสมองแตกได้ โดยไม่ต้องรอให้มีสัญญาณบ่งบอกชัดเจน เหมือนเจ้าหน้าที่ที่ไม่ชำนาญการ ผมเคยได้ยินแม้กระทั่งเรื่องของช่างทำผม ที่รู้ได้เลยว่าลูกค้าตั้งครรภ์หรือไม่จากการสัมผัสเส้นผม สมองของมนุษย์คือเครื่องมือทำนายชนิดหนึ่ง มันจะรับข้อมูลจากสิ่งรอบตัวและทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลนั้นผ่านเข้ามา เมื่อใดก็ตามที่คุณผ่านประสบการณ์เหล่านี้ซ้ำๆ เช่นเดียวกับที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพ เห็นใบหน้าของผู้ป่วยโรคหัวใจ หรือนักวิเคราะห์ทางทหารที่พบขีปนาวุธของศัตรูบนจอเรดาร์ สมองของคุณเริ่มสังเกตพบว่าสิ่งใดสำคัญ จากนั้นแยกแยะรายละเอียด เลือกดูว่าสิ่งใดคือปัจจัยกระตุ้นที่สำคัญและเกี่ยวข้อง แล้วจัดระเบียบข้อมูลเก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคต ด้วยการฝึกฝนอย่างเพียงพอ คุณจะสามารถเลือกปัจจัยกระตุ้น ซึ่งทำนายถึงผลลัพธ์ในอนาคตได้โดยไม่ต้องคิดอีกแล้ว สมองของคุณเข้ารหัสไปดึงเอาบทเรียนต่างๆที่ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ออกมาใช้โดยอัตโนมัติ เราอธิบายไม่ได้เสมอไปหรอกครับว่ากำลังเรียนรู้อะไรไปบ้าง แต่การเรียนรู้เกิดขึ้นตลอดเวลา และความสามารถของคุณที่จะสังเกตเห็นปัจจัยกระตุ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นั้นๆ คือพื้นฐานของนิสัยที่คุณมี เรามักประเมินความสามารถของสมองและร่างกายในการกระทำสิ่งต่างๆแบบไม่ต้องคิดนั้นต่ำเกินไป คุณไม่จำเป็นต้องบอกให้เส้นผมงอกขึ้นมา บอกให้หัวใจเต้น บอกให้ปอดฟอกอากาศ หรือบอกให้กระเพาะย่อยอาหาร แต่ร่างกายของคุณทำงานทั้งหมดนี้ได้โดยอัตโนมัติ ร่างกายคุณทำอะไรได้มากกว่าที่คุณรู้เสียอีก ลองนึกถึงความหิวดูนะครับ คุณรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไรคุณรู้สึกหิว คุณไม่จำเป็นต้องเห็นคุกกี้บนเคาน์เตอร์ เพื่อเตือนว่าถึงเวลากินได้แล้วนะ ความอยากอาหารและความหิวถูกควบคุมโดยจิตไม่รู้สำนึก หรือจิตใต้สำนึก ร่างกายของคุณมีวงจรสะท้อนกลับที่หลากหลาย ซึ่งค่อยๆเตือนคุณเมื่อถึงเวลาที่ต้องกินอีกครั้ง และคอยติดตามว่ามีอะไรเกิดขึ้นรอบตัวคุณ และภายในร่างกายของคุณ ความอยากอาจเพิ่มมากขึ้นด้วยฮอร์โมนและสารเคมีต่างๆ ที่หมุนเวียนในร่างกาย แล้วทันใดนั้นคุณก็รู้สึกหิวขึ้นมา แม้คุณไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร นี่คือหนึ่งในข้อมูลเชิงลึกอันน่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับนิสัยของคนเรา คุณไม่จำเป็นต้องคอยมองหาปัจจัยกระตุ้นเพื่อแสดงนิสัยนั้นๆ แค่คุณสังเกตเห็นโอกาสอะไรบางอย่างและลงมือทำเลยอัตโนมัติ ซึ่งนั่นทำให้นิสัยเป็นประโยชน์อย่างมาก แต่นั่นก็ทำให้นิสัยเป็นอันตรายได้เช่นกัน เมื่อนิสัยเกิดขึ้นแล้วและกลายเป็นกระบวนการที่เป็นกลไกอัตโนมัติ ซึ่งอยู่ภายใต้จิตไม่รู้สำนึก คุณก็จะทำพฤติกรรมรูปแบบเดิมซ้ำๆ ก่อนจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เว้นแต่ว่ามีใครชี้ให้คุณเห็นชัดๆ เช่น คุณอาจจะไม่สังเกตว่าตัวเองเอามือปิดปากทุกครั้งเวลาหัวเราะ หรือมักกล่าวขอโทษก่อนที่จะถามเสมอ หรือชอบเอออตอบรับเวลาผู้อื่นพูดจบ ยิ่งคุณทำแบบนี้ซ้ำๆมากเท่าไหร่ คุณยิ่งจะไม่สงสัยว่าตัวเองกำลังทำอะไรและทำไปทำไม ครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินเรื่องราวของพนักงานขายปลีก ซึ่งถูกฝึกให้ตัดบัตรคูปองของขวัญที่ลูกค้าใช้คะแนนภายในบัตรหมดแล้ว วันหนึ่งพนักงานคนนี้ได้บริการลูกค้า สองสาม คนที่เข้าคิวจ่ายเงินซื้อสินค้าโดยใช้บัตรคูปองของขวัญ เมื่อลูกค้าคนถัดไปเดินเข้ามา พนักงานคนนั้นยื่นมือไปรับบัตรเครดิตของลูกค้าคนนั้น แล้วหยิบกรรไกรตัดบัตรเครดิตขาดออกเป็นสองท่อนโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่จะเงยหน้ามองลูกค้าที่ยืนตะลึงอยู่ตรงหน้า และเขาเองเพิ่งจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงอีกคนที่ผมพบในระหว่างการศึกษาวิจัย เธอเคยเป็นครูโรงเรียนเตรียมอนุบาลก่อนจะหันมาทำอาชีพพนักงานบริษัท แม้ว่าตอนนี้เธอจะทำงานกับผู้ใหญ่ด้วยกันแล้ว แต่ก็ยังติดนิสัยเดิมอยู่ คือการที่เธอคอยถามเพื่อนร่วมงานว่าล้างมือหลังจากเข้าห้องน้ำแล้วหรือยัง ผมยังได้พบเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เคยทำงานเป็นหน่วยกู้ชีพทางน้ำ ที่บางครั้งเขาจะลืมตัวตะโกนว่าเดินเดิน เมื่อไรก็ตามที่เขาเห็นเด็กๆกำลังวิ่งอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า ปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดนิสัยเช่นนั้น จะกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา มากจนเราไม่รู้ตัวหรือแทบจะไม่ทันสังเกตเห็น เช่นขนมที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ครัว รีโมทที่วางไว้ข้างๆเก้าอี้นวม โทรศัพท์ที่ซุกซ่อนในกระเป๋าเสื้อ การตอบสนองของเราต่อปัจจัยกระตุ้นเหล่านี้ ถูกใส่รหัสไว้ลึกมากจนไม่อาจรู้สึกว่าแรงกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมเหล่านี้มาจากไหน ด้วยเหตุนี้เอง เราจึงต้องเริ่มด้วยการสร้างกระบวนการเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยความมีสติรู้ตัว ก่อนที่เราจะสร้างนิสัยใหม่ให้ได้ผลนั้น เราจำเป็นต้องจัดการกับนิสัยปัจจุบันให้ได้เสียก่อน ซึ่งท้าทายมาก เพราะนิสัยนิสัยหนึ่งนั้นได้ฝังลึกลงไปในตัวคุณแล้ว มันแทบจะกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยจิตไม่รู้สำนึก และเป็นไปอย่างอัตโนมัติ และถ้านิสัยนั้นยังคงเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้ว เราก็ไม่อาจคาดหวังได้ว่าจะปรับเปลี่ยนนิสัยนั้นได้ อย่างที่นักจิตวิทยาชื่อว่าคลานยุง กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณกำหนดทิศทางของจิตไร้สำนึกไม่ได้ มันจะชี้นำชีวิตคุณ แล้วคุณจะเรียกมันว่าโชคชะตา ครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับเนื้อหาในคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่รับฟังกันจนจบ อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคำในหนังสือเล่มนี้นะครับ มักจะใช้คำว่าจิตไม่รู้สำนึก ซึ่งมีความหมายเดียวกันนะครับกับคำว่าจิตใต้สำนึก ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านไหนชอบเนื้อหาเหล่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awesome Corner กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันในคลิปถัดไป อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ